สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ช่องเจ๊หญิงจัดให้เหมือนเดิมนะ วันนี้บรรยากาศอาจจะแบบรอบๆ ก็คือเสียงดังนิดนึงเพราะว่าหญิงอยู่บนสะพานใหม่นะคะ ที่ หลายๆ คนบางทีคนอื่นที่แบบดูต่างจังหวัดนะ ก็จะบอกว่าสะพานในนี้ก็คือเป็นสะพานที่อยู่บนทะเลนะคะ เดี๋ยววันนี้หญิงจะมารีวิวตัวซาก้า 002 ตัวนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ดูว่า ความว้าวความแตกต่างเป็นยังไงบ้าง เพราะตัวนี้หญิงเคยรีวิวไปแล้วคันนึงแต่อันนั้นก็จะนานมาแล้วก็จะเป็นเวอร์ชั่นตัว แรกๆ ตอนนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ เราลองมาดูตัวนี้ก็เป็น บางคนจะไม่รู้จักนะว่ารุ่นนี้เป็นรถรุ่นอะไร ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้านะคะ ตัวซาก้า 002 ตัวนี้เขาเรียกลายอิตาลี แล้วก็มาปรับแต่ง เดี๋ยวให้ดูไฟหน่อย มาปรับแต่งก็คือว่าเอามาจัดสภาพ ก็คือจากรถก็คือ0 กิโลเลยง่ายๆ เบิกมาเสร็จปุ๊บก็คือตั้งโจทย์มาว่าผมชอบสีแดงดำที่เหลือเราก็ช่วยจัดการให้ คันนี้นะคะ มาดูด้านบนเลยว่ามีอะไรบ้าง คันนี้ด้านบนนะ หญิงใส่เป็นตัว โลโก้แดงนะคะ ซ้ายขวาตัวนี้เป็นโลโก้แดงตัวปีเก่าเลยนะคะ แจ้งเลย แล้วก็เป็นตัว ฝาเดโทนาก็จะเป็นแดงดำปลอกแฮนด์ก็จะเป็น อาราเต้แดงดำแล้วก็อุดปลายแฮนด์เป็นเดโทนาแล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์ก็เป็นตุ๊กตาแฮนด์เอ็มธนูทองนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นซาก้าตัวตรงรุ่นเพราะว่าตัวตุ๊กตาเขาจะยาวนะต้องมาให้ดูมุมนี้นิดนึง ตัวเนี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วอะมันจะสูงขึ้นมาแต่จริงๆอ่ะมันจะต้องไม่สูงขนาดนี้นะ ด้วยหนึ่งอย่างคือเราใส่ปั๊มพวกนี้ปุ๊บมันทุกอย่างมันจะจำกัด เราใส่ stop ไฟเบรกด้วยอะไรด้วย ไม่งั้นมันจะติด เราก็ต่อแผงคอขึ้นมานะคะ แล้วก็เนี่ยไม่ให้มันติดทุกอย่างเปลือก มันก็เขาเรียกเราเวลาเราทำก็คือให้มันใช้งานได้จริงแล้วก็ balance กัน แล้วก็ เป็นว่าด้านหน้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้หญิงก็ใส่เป็นตัวกระบอกโช้คหน้า RGS ตัวคาร์บอนนะคะ ขนาดความสูง 330 มิล ปั๊มล่างก็เป็นตัวด้วงนะคะ สีเข้ม แล้วก็หัวสายถักเป็นเอิญ 45 องศา สายถักก็เป็นสายถักเอิญ แล้วก็จานดิสเป็นจานดิสซันสตาร์ขนาด 180 มิล แล้วก็เก็บน็อตเลสทั้งคันก็คือน็อตเลส เลสเงินของราชาน็อตนะคะล้อหน้าเป็น MFZ ขนาด 2.50 ขอบ 10 นะคะ ตัวนี้ บางคนหน้าหญิงก็ ตอนแรกมันเป็นลายอิตาลี น้องบอกว่า เฮ้ยเจ๊ผมไม่ชอบ ผมอยากได้ให้มันเป็นแบบคาร์บอนมันดูโหดๆหน่อย เราก็จัดการ เอาบังโคลนหน้าไปหุ้มให้เรียบร้อย แล้วก็ตามมาด้วยด้านหลัง ฝั่งนี้ขาตั้งข้างนะคะหญิงก็ทำเป็นตัวเอาขาตั้งข้าง CNC มาดัดแปลงแล้วก็ มีพักเท้าหลังตัวนี้พักเท้าหลังหญิงก็ตัวแป้นน้องบอกว่าไม่อยากได้สีดำก็เอาไปชุบให้แล้วก็ขาตั้งคู่ก็ชุบอาร์มหลังก็เป็นอาร์ม M ธนูทองนะคะตัวตรงรุ่นของซาก้าโช้คหลังตัวนี้เป็นโช้คหลัง Öhlins ค่ะขนาดจริงๆแล้วอะโช้คหลัง Öhlins ตัวนี้เป็นของมังกี้นะคะตัวนี้ขนาดความยาวเท่าเดิมก็คือ330มิลแต่ตัวนี้ด้วยซาก้าเนี่ยด้วยตัวมันเล็กเราอะไม่ได้ใช้ตัวมีกระปุกเพราะว่าไม่งั้นตัวเปลือกเนี่ยมันจะบังกระปุกอะมิดเลยเราก็เลยใช้ตัวไม่มีกระปุกเพราะว่าถ้ากระปุกเนี่ยคือยังไงอะมองแทบไม่เห็นเลยเอาง่ายๆเลยถ้าไม่นั่งแบบนี้คือจะมองไม่เห็นกระปุกเลยก็เลยว่าเอาตัวไม่มีกระปุกแล้วกันแล้วก็ไปตัด เซตใหม่ก็เป็นขนาด300มิลแล้วก็มอเตอร์หลังก็เป็นมอเตอร์ Q1 เพราะว่าตัวนี้รุ่นนี้รถเดิมอ่ะเขาจะเป็นดรัมเบรกแล้วเราก็แปลงเป็นตัวดิสเบรกนะคะเดี๋ยว กลับรถให้ดูนิดนึงว่าฝั่งดิสเป็นยังไง เผื่อแบบไม่เห็นภาพเนาะ เดี๋ยว เอาออกมากว้างๆหน่อย อ่ะ เอาเป็นว่าพอมาด้านนี้นะคะก็หญิงก็แปลงดิสหลังแล้วก็ไล่สายถักเอินลงมาแล้วก็ปั๊มหลังก็ยังเป็นด้วง แล้วก็จานหลังก็เป็นจานซันสตาร์ขนาด180มิลแปลงดิสเรียบร้อยน็อตก็อย่างที่หญิงบอกแล้วก็คือหญิงไล่เก็บเป็นน็อตเลสเรียบร้อยแล้วแล้วก็ มอเตอร์หลังเนี่ยเปลี่ยนเป็น1,000 วัตต์ของ Q1 มอเตอร์ตัวนี้ติด รถรุ่นไลออนคือมันแรงมากเอาง่ายๆเลยถ้าคนที่ชอบแบบเขาเรียกมอเตอร์1,000 วัตต์แล้วก็ไม่ต้องการแบบแรงเวอร์คือมอเตอร์เนี้ยแนะนำเลยนะบอกเลยดีจริงๆแล้วก็ยางล้อหน้านะคะใส่เป็นตัว TW Pro ข้างหน้าเบอร์ 80 90 ขอบ 10 ล้อหลังก็จะเป็น 90 90 ขอบ 10 ตัวนี้หนึบดีมากแล้วก็แบตเตอรี่นะคะตัวนี้เป็นแบต 88 55 แอมป์ก็จริงๆแล้วอ่ะรถไฟฟ้านะหญิงบอกเลยว่าแอมป์ละ1กิโลอ่ะถ้าเราขี่ด้วยเขาเรียกว่าเราตึงความเร็วเนาะด้วยสักแบบไม่ได้พีคแบตจนเกินไปนะง่ายๆเลยสามารถขี่ได้ ความไกลถึง110กิโลเลยนะคะเพราะว่าแอมป์ละ1กิโล55แอมป์ก็เท่ากับ110กิโลแล้วก็เบาะนี่ตัวนี้หญิงก็ไปปาดมาก็เป็นเบาะของเฮียยุทธอ่อนนุช46หญิงก็สร้างเป็นแบรนด์หญิงเองแล้วก็ปาดทำพื้นเดี๋ยวหญิงให้ดู ด้านนี้ เห็นไหมคะพื้นปูพื้นสแตนเลสก็คือเปลี่ยนฟองน้ำใหม่เลยเพราะว่าฟองน้ำเดิมอ่ะด้วยรถไฟฟ้านะคะหญิงบอกเลยว่าฟองน้ำมันนิ่มจนเกินไปจนรู้สึกว่ามันย้วยอ่ะ แล้วน้าเคยขี่ไหมฟองน้ำมันย้วยมากเลยนะรถเดิมแล้วก็กล่องนะคะหญิงไม่ได้ติดตั้งในนี้เลยหญิงติดตั้งไว้ข้างล่างแล้วก็ดูระบบว่าถ้าเวลาเราขี่ตากฝนเนี่ยน้ำจะไม่สามารถเข้าไปโดนก็ตรงเนี้ยบอกเลยว่าโหนะใส่อะไรได้บ้างเนี่ยดู U-box ก่อน แม่งใหญ่โคตรบอกเลยนี่ข้างในหญิงก็เก็บรายละเอียดเป็นน็อตให้หมดเลยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวหญิงลองให้ฟังเสียงมอเตอร์วันนี้เสียงมันก็ค่อนข้างดังเนาะวันนี้วันศุกร์คือรถมันค่อนข้างเยอะอาจจะไม่ได้ อาจจะฟังแล้วมันอาจจะไม่ ได้ยินเสียงมากแต่เดี๋ยวลอง ติดให้ฟังลืมบอกเรื่องไมค์ตัวนี้นะคะไมค์เดิมที่มาเนี่ยไมค์เดิมมันเป็น2หลักคำว่า2หลักก็คือว่าเขาจะบอกแค่หลักหน่วยหลักสิบแต่ตัวเนี้ยคือมันเป็นไมค์3หลักก็คือมีหลักร้อยบอกมาด้วยฉะนั้นรถก็จะวิ่งตามจริงเราก็สามารถดูหน้าไมค์ตรงนี้ได้เลยแบตเตอรี่เราก็ดูตรงนี้ได้เลยแบตเต็มมัน88แต่ตอนนี้เราขี่มาจากร้านมานี่ ชูดมาก็86ประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวลองฟังดูนะต้องเอา จ้ะ นะบอกเลยว่าการทำงานนะคะด้วยระบบทุกอย่างบอกเลยว่าเวลาเราทำแล้วเนี่ยเราจะต้องให้เบรกใช้ดีด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้รถเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคืนนี้หญิงจะวิ่งแล้วก็ส่ง GPS อีกทีหนึ่งว่า ความเร็วเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็หญิงฝาก ช่องทางการติดต่อเนาะอย่าให้น้าขึ้นให้ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะหรือว่าเป็นID Line หรือว่าเป็นเพจร้านแล้วก็จะเป็นTikTok อะไรก็คือจริงๆหญิงมีช่องทางการติดต่อหมดหรือว่าไม่งั้นเอาจริงๆนะถ้าใครสนใจอยาก แต่งรถไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหรือรถไฟฟ้าก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เอางี้ดีกว่าหญิงรับทำหมดทุกอย่างแหละเขาเรียกอะไรนะเงินมาปัญหาหมดถ้าเงินหมดปัญหาเกิด เอาว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้มีให้ดูอีกเพียบตอนนี้ได้นะมาช่วยบอกเลยว่าเร็วมากๆจริงๆคือเหมือนกับประมาณว่ามันแบบคือบางทีอะ รถกว่าจะทำเสร็จมันบางทีคนทำคนถ่ายไม่ว่างเราไม่ว่างแต่เงี้ยนะโหนะปุ๊บนะมาเลยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ายังไงอ่ะก็ฝากผลงานกันไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเจ๊หญิงจัดให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้หญิงพยายามแบบเอาหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอมาให้ดูนะคะบ๊ายบายลากันไปแล้วแสงหมดแล้วด้วย